สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องสีดอมีโชคนะคะ วันที่หลาย ๆ ท่านนะคะพ่อควานแม่ควานนะคะ รอคอยก็มาถึงนะคะ ด้วยที่ว่าสภาพอากาศร้อนจัดนะคะ ช่วงนี้นะคะ เราก็ได้แต่ภาวนารอฝนนะคะ วันนี้ฝนก็ตกแล้วนะคะ ดีใจแทนลูกๆนะคะ ลูกช้างของเรานะคะ ได้เล่นน้ำฝนเย็นสบายนะคะ ไม่ดราม่านะคะ ไม่ดราม่านะคะแม่ๆเพราะว่า ช้างหนังหนานะคะ ไม่เป็นอะไรนะคะ เขาชอบด้วยซ้ำนะคะ อากาศแบบนี้เขาชอบนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ภูมิต้านทานเขาสูงนะคะ ที่อันตรายนะคะ จะเป็นแดดมากกว่านะคะ ฝนไม่เป็นไรนะคะ จะเป็นแดดมากกว่านะคะ ที่ว่าอันตรายนะคะ ฝนไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นแดดน่ะจะอันตรายกว่านะคะ ถ้าแดดร้อนจัดๆนะคะทำให้แบบขาดน้ำขาดอะไรได้เลยโอ้ยเล่นสปาโคลนแล้วค่ะ มีโชคชอบนะคะ ชื่นใจนะคะ พ่อควานไม่อยู่นะคะ แม่ๆงดดราม่านะคะพ่อควานไม่อยู่นะคะ แม่ควานไม่สามารถย้ายหลักได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพ่อควานมาก็ย้ายเข้าบ้านนะคะ ตอนนี้ให้น้องเล่นนะคะ เล่นน้ำฝนนะคะ ผ่อนคลายนะคะ ร่างกายจะได้ ไม่แห้งนะคะ ไม่ขาดน้ำเนาะ นานแล้วนะคะ มีโชคของเราไม่ได้เล่นโคลนนะคะ อาบน้ำให้ก็ไม่เท่าได้เล่นโคลนเล่นดินนะคะ ภูมิต้านทานจะต่างกันนะคะ แต่พื้นที่ที่มีโชคอยู่สะอาดค่ะ สะอาดนะคะ หลังจากหายตกมันต้อยลงดินต้อยก็เทปูนขาวฆ่าเชื้อฆ่าอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะแม่ๆ เรื่องสภาพร่างกายไม่ต้องเป็นห่วงมีโชคของเราแข็งแรงนะคะ อุ้ยนะคะ ขอให้ตกดีๆเด้อนะคะ อย่าได้มีลมมีฟ้านะคะพ่อควานนะคะ แม่ควานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีโชคก็กลัวนะคะ อยากให้ตกดีๆงามๆนะคะ ไม่ให้มีลมมีฟ้านะคะ มันน่ากลัวนะคะ อันตราย ตอนนี้ตกได้สวยงามมากนะคะ ไม่มีฟ้าไม่มีลมนะคะ ชุ่มฉ่ำนะคะ เย็นสบายสบายนะคะ เดี๋ยวสักหน่อยอ้วนก็จะสปาโคลนแล้วนะ เฮ้ยอ้วนเริ่มหาใบไผ่อะไรเล่นแล้วนะคะ อ้วนดีใจโอ้ลมเริ่มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพ่อเจก็มานะคะ พ่อเจไปเอาพี่มิ้นกับน้องธัญพรมาอยู่นะคะ พอดีไปป่านะคะ น้องธัญพรกับพี่มิ้นไปป่านะคะ แม่ครับ ผมจะกินกอไผ่ครับแม่ ผมจะกินกอไผ่ครับแม่ครับโอ้โห มือผมไม่ถึงครับแม่ แม่เต้ยครับ <laughs> อ้วนถ้าอยู่กับแม่เต้ยไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้ามีใครมาหานะคะหรือเรียกนะคะ อ๋อร้องแล้วนะหิวหิว <laughs> แต่ถ้ามีคน มาหาหรือว่ามาคุยกับแม่เต้ยนะคะก็จะเป็นห่วงบ้านหน่อยนะคะแม่ๆ คือจะทำใส่โยนของใส่เตะโซ่ใส่นะคะแต่ว่าถ้าอยู่ด้วยกันจริงๆก็ไม่เป็นไรนะคะเด็กห่วงบ้านนะคะป้องกันอันตรายให้แม่ด้วยนะคะห้ามใครมาหานะคะถ้าพ่อควานไม่อยู่นะคะ <laughs> พ่อควานไม่อยู่ไม่ได้นะคะมาไม่ได้มีโชคห่วงครับ ห้ามเข้าบ้านผมนะครับ <laughs> เล่นแล้วก็คันนะคะเล่นน้ำเล่นดินแล้วก็คัน เด็กไม่รู้โตนะคะ19 ปีแล้วครับแม่ๆครับ มีลูกๆ6 เชือกแล้วนะคะ ก็มี น้องจอยนะคะ น้องจอยแล้วก็ เรียงตามลำดับเลยเนาะน้องจอย น้องมิ่ง น้องสงกรานต์ น้องโชคมงคล น้องใบข้าวนะคะแล้วก็น้องอะไรอีกนะคะเชือกของ พี่บ้านหนองบัวนะคะเต้ยก็ไม่รู้ว่า น้องเขาชื่ออะไรนะคะเพิ่งคลอดปีนี้นะคะ เพิ่งคลอดวันที่10 มีนานี้แล้วมั้งคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ โอ้เล่นดินแล้วอ้วนเล่นดินแล้ว ตอนไหนพ่อจะมาพ่อไม่ต้องมาง่ายนะผมจะเล่นดินเล่นโคลน โตแต่อายุ กับตัวนะคะ แต่นิสัยยังขี้อ้อนยังเด็กน้อยเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ถ้าฟ้าร้องมีโชคไม่อยู่นะคะมีโชคกลัวฟ้า แต่ถ้าฝนตกลมเฉยๆมีโชคไม่เป็นไรนะคะ ตอนเด็กๆนะคะแต่ก่อนเนาะเราไม่ได้อยู่ในโครงการนะคะเราพามีโชคนะคะออกเดินตามหมู่บ้านเนาะ13 ปีคืนหลังนะคะ แล้วเราเกิดโดนลมพายุนะคะมีฟ้าร้องนะคะตั้งแต่นั้นมานะคะมีโชคฝังใจเลยนะคะแม่ๆว่า ถ้าฟ้าร้องนะคะฝนตก ฟ้าร้องเนี่ยมีโชคจะกลัวจะร้องวิ่งรอบหลักเลยนะคะ พอโตมาก็ติดนิสัยเลยนะคะก็ถ้าฟ้าร้องก็คือร้องไม่อยู่นะคะต้องไปยืนเป็นเพื่อนนะคะ ถ้ามีฟ้าร้องส่งเสียงดังมีโชคจะไม่ชอบนะคะ มีโชคไม่ชอบเสียงดังไม่ชอบเสียงฟ้าร้องนะคะ ปกติแล้วนะคะ ถ้าตัวโตขนาดนี้นะคะ จะไม่เล่นโคลนนะ แต่ว่าด้วยที่ว่าตกมัน3 เดือนนะคะ ไม่ได้เล่นโคลนเล่นน้ำนะคะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้หน่อย ถ้าอายุน้อยนะคะ ก็จะนอนเกลียกกิ้งเลยนะคะแม่ๆแต่ตัวนี้คือมีโชคเขาเริ่มจะอยู่ตัวแล้วนะคะ จะไม่รักสนุกแล้วจะรักผู้สาวมากกว่านะคะ จะรักผู้สาวมากกว่า อ่ะไม่เอาลูก จะดึงต้นไม้ดึงอะไรมาเล่นนะคะ เพื่อจะเรียกร้องความสนใจนะคะ อยากนอนเล่นนะคะ อยากนอนเหมือนเด็ก แต่ว่าด้วยที่ว่าอายุของเขาเริ่มจะอยู่ตัวแล้วนะคะ เริ่มจะแบบว่าเต็มหนุ่มแล้วนะคะ ก็จะทะนงตัวหน่อยนะคะ ไม่กล้านอนไม่กล้าเกลียกกิ้งเหมือนเด็กน้อยนะคะ ก็จะเอาน้ำใส่เอาโคลนใส่ตัวแบบนี้เองนะคะแม่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้ช่องพ่อสีดอมีโชคของเราด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆนะคะของเราด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ แม่ๆจ๋า1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์1กำลังใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ขอให้แม่ๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมอยู่นะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะมีโชคเริ่มจะมาหาแม่แล้วนะคะ มองเห็นแม่เห็นแม่ส่งเสียงดัง ถ้าพ่อเจหรือพ่อจ๋องไม่อยู่นะคะ พ่อควานไม่อยู่นะคะ ใครไม่รู้ไม่ว่าใครนะคะ จะมาหาเต้ยนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะ พอดีถ้าใครมาส่งเสียงดังนะคะ หรือว่ามาเล่นกับเต้ยเนี่ยเขาจะเตะโซ่ใส่โยนของใส่นะคะ ไม่ให้มา <laughs> เด็กติดบ้านนะคะ เด็กห่วงบ้านนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะคะ ของเราด้วยนะคะ แม่ๆเริ่มจะนอนแล้วค่ะ เริ่มจะนอนแล้ว จะล้มตัวลงนอนเล่นแล้วนะคะ เต็มที่เลยครับ ลูกชายครับ เต็มที่ครับ ของที่บ้านมีโชคจับมักง่ายไม่ได้นะคะ ถ้าใครมาแบบเห็นหญ้าเห็นอะไรอย่างนี้อะค่ะ จะมาเอาของมีโชคไม่ได้นะ มีโชคหวงของนะคะ พี่อ้วน อ้วนครับ ผูกพันนะคะ แม่เต้ยดูแลมาตั้งแต่แยกกับแม่นะคะ ตั้งแต่ไม่มีตัวเล็กไม่มีน้องเฟตตี้นะคะ ก็ไม่มีลูกเนาะตอนแรกก็เลี้ยงพ่อมีโชคของเรามานะคะ มีโชค 19 ปีแล้วนะคะ มาอยู่กับแม่เต้ยนะคะ ตั้งแต่อายุ 3 ปีนะคะ รักผูกพันนะคะ ไม่ต่างจากคนในครอบครัวนะคะแม่ๆ อ่ะ เอาไว้ อานายจะโชว์แม่ๆแล้วครับ อานายจะนอนแล้วนะ คันนะคะ ด้วยที่ว่า 3 เดือนเขาตกมันนะคะแม่ๆ เขาไม่ได้ถูต้นไม้ ไม่ได้โดนน้ำ ไม่ได้โดนดิน ไม่ได้สปาโคลนนะคะ ไม่ได้ถูขี้ไคลให้เขานะคะ เขาโดนน้ำโดนฝนนะคะ เขาก็จะคัน เกาเหมือนคนนี่แหละค่ะ คัน เอ็นดูนะคะ พ่อหนุ่มรูปหล่อของเรานะคะ ฝนก็เริ่มซาซาแล้วนะคะ อยากให้ตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ จะได้สบายสบายเย็นๆนะคะ ยืนโยกแล้ว ถ้าเล่นเหนื่อยก็จะยืนโยกนะคะ เพราะว่าเขาโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ เขาจะไม่ขี้เล่นเหมือนเด็กน้อยนะคะ จะไม่นอน จะไม่เกียกกลิ้งเหมือนเด็กน้อยนะคะ ช้างโตถ้านอนกลางวันนี้คืออันตรายนะคะ เสี่ยงนะคะ เสี่ยงจะไม่สบายนะคะ ช้างโตแล้วจะไม่ทิ้งตัวลงนอนง่าย ๆนะคะ แต่ช้างเล็กก็ตามเขาแหละค่ะ ตามอายุตามตัวเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้ช่องพ่อสีดอมีโชคกันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะแม่ๆจ๋าฟ้าร้องแล้วนะคะ สวัสดีจ้า